ข้อ 4 เนาะ จากแผนภูมิแท่งเนี่ยแสดงจำนวนผู้บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ แต่ว่าเรายังขาดจำนวนคนของคนที่บริจาคเงิน 500 บาท เขาบอกว่าถ้าเงินบริจาครวมเนี่ยเป็น 10,000 บาท เขาถามว่ามีผู้บริจาคทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดกี่คนก็คือรวมคนที่บริจาค 500 ด้วย แต่เรามาดูกันก่อนว่าคนที่บริจาค 500 เนี่ย กี่คน อันนี้กราฟ5ช่องพอดีไหม 1 2 3 4 5อ่ะพอดี ตรงนี้ก็จะเป็น 3 คน อันนี้ก็ 5 คน อันนี้คือดูจากกราฟนะ ก็คือลากไป เนี่ย ก็คือ 3 อันนี้คือ 5 อันนี้คือ 10 คน แล้วก็อันนี้คือ 4 คน ทีนี้ก็เอาจำนวนคนคูณกับเงินที่บริจาคต่อคนแล้วเอามารวมกัน 200 คูณ 3 บวกกับ 5 คูณ 300 บวกกับ 10 คูณ 400 บวกกับ x คนคูณ 500 บวกกับ 4 คนคูณ 600 เท่ากับ 10,000 ก็จะได้ว่า 600 บวก 1,500 บวก 4,000 บวก 2,400 เท่ากับ 10,000 บวก 500x ด้วย อันนี้บวกอันนี้จะได้ 3,000 3,000 บวก 4,000 เป็น 7,000 7,000 บวก 1,500 เป็น 8,500 8,500 ย้ายไปลบกับ 10,000 10,000 ลบด้วย 8,500 ก็จะเหลือ 1,500 ย้าย 500 ไปหาร ก็จะได้ว่า x เท่ากับ 3 มาวาดให้ด้วยดีกว่า นี่ ตรงนี้ 3 คนเขาถามว่ามีผู้บริจาคกี่คน ก็คือเอาที่เขียนไว้ข้างบนตรงนี้เนี่ยมาบวกกันให้หมด 200 จะมี 3 คนบวกกับ 5 คนบวกกับ 10 คน บวก 3 คนบวก 4 คน 3 บวก 3 เป็น 6 บวก 4 เป็น 10 อันนี้เป็น 20 เป็น 25 คน ข้อ 5 เนาะ แผนภูมิรูปภาพแสดงปริมาณมันฝรั่งที่เก็บเกี่ยวได้ของครอบครัว A B C แล้วก็ D เนี่ย แต่ว่ายังขาดข้อมูลของครอบครัว C เขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยของครอบครัว A B C D เนี่ย ได้ครอบครัวละ 38 ค่าเฉลี่ยเนาะ เขาถามว่าครอบครัว C เก็บเกี่ยวมันฝรั่งได้เท่าไหร่ ทีนี้เราก็จะแปลงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นตัวเลขก่อนเนาะ ซึ่งขนาดใหญ่เนี่ยก็คือ 10 แล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยก็คือ 1 ก็คือนับจำนวนขนาดใหญ่คูณด้วย 10 แล้วก็นับจำนวนขนาดเล็กคูณด้วย 1 แล้วก็เอามาบวกกัน อันนี้มี 3 ลูกคูณ 10 ก็จะกลายเป็น 30 บวกกับ 2 เป็น 32 อันนี้มี 2 ลูกเป็น 20 21 22 23 24 25 26 27 ของครอบครัว D มี 5 ลูกก็เป็น 50 บวกกับ 2 จะกลายเป็น 52 ครอบครัว C ไม่รู้ก็ให้เป็น C แล้วกัน ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ 38 30 ค่าเฉลี่ยเนี่ยมาจากเอาทุกอันเนี่ยมาบวกกัน ตรงนี้บวกกัน เราก็หารด้วย 4 เพราะว่ามี 4 ครอบครัว ก็จะเท่ากับ อันนี้บวกนี้เป็น 84 อันนี้บวกกันเป็น 111 บวก 4 ย้าย 111 เนี่ยมาลบก็จะได้ 41 ก็จะตอบว่าครอบครัว C เนี่ย เก็บเกี่ยวมันฝรั่งไปได้ 41 กิโลข้อ 6 เนาะรูปที่ของปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเป็นแบบนี้อย่างที่เขาให้รูปมา ถ้าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D เนี่ย เท่ากับ 176 ตารางเซน เขาต้องหาเขาบอกว่า DC ยาวเท่าไหร่ ไม่ได้เขาบอกเขาถาม ให้ยาว x ละกัน ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็น 7 อันนี้กับอันนี้เท่ากันเนาะเนี่ยคือ 4 คือ 4 แล้วก็นี่คือ 7 เผื่อใครไม่เข้าใจก็คือตรงนี้เป็น 4 ใช่ป่ะไอ้ตรงนี้เป็น 4 แล้วทีเนี้ยเวลาเราพับอันเนี้ยตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะ ด้านนี้กับด้านนี้มันจะประกบกันเนาะ ก็เลยเท่ากัน ตรงนี้บวกกันได้ 11 ตรงนี้บวกกันได้ 11 แปลว่าด้านนี้เนี่ยยาว 22 เขาบอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยม ABCD อ่ะคือ 176 ซึ่ง 176 เนี่ยก็จะมาจากกว้างคูณยาว ยาวคือ 22 กว้างคือ x ทีนี้ก็ย้ายไปหาร 11 หารด้วย 2 ก็จะได้ว่า x เท่ากับ 8 ก็ตอบได้เลยนะว่าด้าน DC เนี่ยยาว 8 เซนติเมตร ข้อ 7 เนาะเขาบอกว่าให้ n เป็นจำนวนนับโดยที่ n เนี่ยอยู่ระหว่าง 1 ถึง 20 ก็คือไม่ถึง 20 แต่ก็ไม่น้อยกว่า 1 เป็น 1 ก็ไม่ได้ เขาถามว่ามี n กี่จำนวน ที่ทำให้ root 2n เนี่ยเป็นจำนวนนับ ก็คือ n เนี่ยเป็นได้มากสุดคือ 19 ใช่ปะนี่คือมันไม่มีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับอ่ะอันนี้คือน้อยกว่านี่หว่ามันไม่มีเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็คือเป็น 20 ไม่ได้เนอะต้องน้อยลงมาจริงๆ 19.99 ก็ได้ แต่เขาบอกว่าเพื่อให้ถอดรูทและเป็นจำนวนนับ ดังนั้นในรูทเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนนับเหมือนกัน ถ้า n เป็น 19 เนี่ยคูณกันแล้วจะได้ 38 ใช่ปะแต่ 38 เนี่ยก็ถอดรูทไม่ได้ ทีนี้ก็รู้แล้วก็คือเราต้องหา n เนี่ยที่ทำคือเราต้องหาจำนวนนับที่ถอดรูทได้เป็นจำนวนนับที่แบบถอดออกมาแล้วว่ามันไม่เกิน ไม่ดิ ที่ในรูทอะมันจะไม่เกิน 38 ค่าแรกเนี่ยก็คือ 4 ซึ่งถ้า 2n จะเป็น 4n ก็ต้องเป็น 2 4 4 16 ใช่ปะถ้าให้ข้างในถ้าให้ 2n เป็น 16 อะ n ก็จะเป็น 8 นะคะ25 ก็ไม่ได้ ถ้าเป็น 25 แล้วเนี่ย n จะเป็นเศษส่วน 25 แล้วก็ 36 ถ้า 2n เป็น 36 เนี่ย n ก็จะเท่ากับ 18 ซึ่งเมื่อกี้เราได้ว่า 2n เป็น 36 ใช่ปะนี่แล้วเขาให้ max เป็นเท่าไหร่ 38 ก็แปลว่าหมดเท่านี้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าให้ 2n เป็น 37 เนี่ย n ก็จะไม่เป็นจำนวนนับ แล้วก็ถ้าให้เป็น 38 เนี่ย มันก็จะถอดรูทออกมาไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย n มีทั้งหมด 3 จำนวนข้อ 8 เนาะเขาให้ x เป็นจำนวนนี้ แล้วเขาบอกว่า 1 ลบ x เนี่ยก็จะเท่ากับ 0. A B C D E F แล้วก็วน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 ไป ก็คืออันนี้เนี่ยซ้ำทีนี้เราต้องลบก่อน 1 ก็คือ 1.00 นั่นแหละ ทีนี้เราหาก่อนว่าตรงนี้เนี่ยมันซ้ำเท่าไหร่ ก็คือมันตัดที่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วมันก็วนขึ้น 3 ใหม่ อันนี้เขียนว่า 0.384615 คือจริงๆอ่ะ อันนี้ต้องเป็น 10 ใช่ป่ะ แต่ว่าคือเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะต้องเอาไป คือถ้าเราเอามาลบแบบจำนวนแบบซ้ำอ่ะ คือมันจะทดไปเรื่อยๆอ่ะ คือถ้ามันไม่ได้จบที่ 5 ทุกคน เดี๋ยวมันก็จะไปแบบไปลบ 3 ที่วนใหม่อ่ะ ก็เลยใส่เป็น 9 อันนี้ก็จะเป็น 0.
อันนี้ก็คือ A B C D F ของเรา แล้วก็บวกกัน อันนี้ได้ 10 อันนี้ได้ 4 เป็น 14 บวก 13 ก็จะกลายเป็น 27 เนาะ นั่นแหละ คือข้อนี้มันวัดใจตรงนี้นั่นแหละว่าจะใช้เป็น 10 หรือ 9 ลบ แต่ว่าเราอะใช้เป็น 10 ไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราเขียนมาแค่ส่วนหนึ่งไง แต่ถ้าเราเขียนวนซ้ำอีกลูปอะ ตรงเนี้ยมันก็ยังมีต้องลบอยู่ มันก็ใส่เป็น 9 แล้วมันก็จะเป็น 9 ลบไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นวนซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่จบเนาะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ